อันนี้เป็นสับปะรดภูแลนะคะ เห็นเขาขายข้างทางเนาะก็ซื้อมา เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบสไตล์โมฮิโต้กันนะคะ อันนี้เดี๋ยวหั่นไว้แบบแต่งแก้วหน่อย ส่วนตรงนี้หั่นชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่าเราจะบดนะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเราหาไม่ได้เนาะ เราเลยใช้เป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ หนึ่งช้อนอันนี้นะ ประมาณ สิบ กรัม ใบสะระแหน่นะคะ วนปากแก้วไปค่ะ ใบเล็กเหลือเกิน วนแล้วก็โปะลงไป ใช้ที่กดนะคะ เออ น้ำมะนาว สองช้อนชา เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัวค่ะ คนตรงนี้ให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ นี่ ตรงนี้เนี่ย ใครจะใส่ลำไยขาวลงไปก็ได้นะคะ แต่นี้วันนี้ทำแบบสไตล์ม็อกเทลนะคะ อืม เลิศอะ ทานเองใช้มือนะคะ ยังไม่ใส่น้ำลำไยนะคะ เพราะว่ายังกังเวนอยู่เลยค่ะโซดาสาดลงไปเลยค่ะ โซดาไม่ต้องเต็มมากนะคะ ให้เหลือประมาณนี้ สับปะรดค่ะแต่งแก้ว จ้ามากเลย ใบมิ้นท์ อืม สวยงาม ปักหลอดพร้อมเสิร์ฟค่ะ ม็อกเทลนะคะ สไตล์โมฮิโต้ อืม สดชื่นดีมาก ลองไปทำดู อันนี้ดีดีดี